สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการละลายนะคะ การละลายเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูได้จากการทดลองในวันนี้เลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อ่ะอันแรกเป็นเกลือ ต่อไปบีเกอร์ที่ใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไปในน้ำนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำแล้ว เราจะมาคนค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ เกลือละลายได้เพราะน้ำ ดังนั้นเราจะเรียกน้ำว่าเป็นตัวทำละลายนะคะ น้ำคือตัวทำละลาย ส่วนเกลือเนี่ย เกลือเมื่อคนไปเรื่อยๆ เกลือจะถูกละลายปนกับน้ำ ดังนั้นเกลือเราจะเรียกเกลือว่าเป็นตัวถูกละลายนะคะ ก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันระหว่างเกลือกับน้ำ อ้าว ตอนนี้เราได้สารละลายแล้วนะคะ เมื่อเกลือกับเมื่อเกลือละลายผสมรวมกับน้ำ กลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเรียกว่าสารละลายค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ครูจะนำสารละลายน้ำเกลือที่ได้ ไปต้มนะคะ หรือ ทำให้เกิดความร้อน ดูซิเราจะได้เกลือกลับมาหรือไม่ มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน อ่า ตอนนี้นะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆแล้วมาสังเกตนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองสังเกตที่ด้านข้างภาชนะนะคะ เริ่มมีเกล็ดเกลือนะคะ กลับมาแล้วค่ะ นักเรียนนะคะ เมื่อเราให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเกิดการระเหยกลายเป็นไอ ส่วนสิ่งที่เหลือไว้ด้านในนะคะ จะเป็นเกลือนะคะ แยกส่วนออกมา ดังนั้นแสดงว่า เมื่อเรานำสารละลายน้ำเกลือไปให้ความร้อนจนน้ำระเหยออก เราจะได้เกลือกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ นักเรียนเรามาสรุปผลการทดลองการละลายกันนะคะ การละลายคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อยสองชนิดนะคะ มาผสมรวมกัน แล้วสารนั้นยังคงเป็นสารเดิมนะคะ เราจะเรียกว่าการละลาย ซึ่งการละลายเนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะ เพราะว่ายังคงเป็นสารเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจึงประกอบไปด้วยการเปลี่ยนสถานะของสารและการละลายนั่นเอง ซึ่งนักเรียนการละลายเมื่อสักครู่ที่ครูได้ทดลองไป เมื่อละลายแล้วน้ำระเหยออกไปสารละลายน้ำเกลือ เราก็จะได้เกลือกลับมาเหมือนเดิม ส่วนการเปลี่ยนสถานะของสารจากตอนแรกเป็นของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวเป็นแก๊สก็ยังวนกลับมาเป็นของเหลวและแก๊สเหมือนเดิมเหมือนเดิมได้ วนกลับไปกลับมาได้เช่นเดียวกับสารละลาย ดังนั้นการเปลี่ยนวนกลับไปกลับมาได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสารเหมือนเดิมได้เราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเรื่องการละลายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ